รถเก่าขนาดเนี้ย มันจะฟื้นไหวเหรอพี่
ไอ้โละ เหล็กสนิมเศษซากพวกเนี้ย มันมีอนาคต เหล็กสนิมเศษซากพวกเนี้ย มันมีราคา กูรอได้
วิธีการทำเงินมันอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละของทุกชิ้นมีราคาเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักรอรู้จักสังเกต
รู้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับสิ่งของนะแต่กับหัวใจตัวเองมันกลับไม่รู้เลย
รถเรานี่รถอะไรวะ
มัสแตงปีหกเจ็ด
ใช่ รถกูอ่ะมัสแตงปีหกเจ็ด แต่ในหนังเนี่ย มันปีเจ็ดหนึ่งของกูอ่ะลึกกว่าเยอะ
เวลาเราได้จับปกเลยได้เห็นรูปใหญ่ๆได้อ่านมัน เวลาที่แผ่นมันหมุนน่ะ อยู่บนเครื่องเล่น แม่งโคตรมีเสน่ห์
แล้วก็ซื้อแต่ของเก่าจะเก็บอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
แอนเบื่อแล้วอะ เบื่อคำว่าอนาคตอะแอน
ความรักไม่ต้องดูแลเลยนะเว้ย มัน ไม่ใช่สิ่งของอะ
คุยกันทีไรชื่นใจชมัยพร
กูได้ยินข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับมึง ยังไงมึงช่วยเช็คไอโลเด็กของมึงด้วยนะ ลูกเขา ไม่ใช่ลูกมึง
ถ้ามึงอยากอยู่ในอาชีพเนี้ย ทีหลังอย่าทำ
ผมคิดว่าควรจะหยุดมันได้แล้ว หยุดวงจรอุบาทว์บ้าๆนี้
ทุกอย่างรอราคาทั้งนั้น
ขายของตอนนี้มันก็ได้ราคาตอนนี้
กูว่าเมียมึงอะก็แทบจะถูกทำไปเหมือนหุ่นอยู่แล้วอะ
ของพวกนี้มันมีอนาคต
อนาคตมึงอะอยู่ในท้องกูนี่ กูไม่ใช่ของเก่านะเว้ย
มึงแม่งเก่าอ่ะ
มึงก็ให้กูขายของมึงบ้างสิวะ
เชี่ย